เปิดบ้านโซเฟียลาอยู่ไทย สามสิบห้า ปีหลังแจ้งจับสามี คุณแม่โซเฟียที่มีเอกลักษณ์พูดไม่ชัดแต่กลับฟังแล้วน่ารักทำให้เราอมยิ้ม พร้อมเปิดชีวิตแสนเศร้าที่ต้องอยู่โดดเดี่ยวในเมืองไทยนาน สามสิบห้า ปี และคำพูดที่ทำให้เสียใจจนทำให้คิดจากโลก แต่งงานได้ สามสิบ กว่าปี ประมาณอายุ สี่สิบ โซเฟียอยู่ไต้หวัน มาหาผู้ชายอีกปีหนึ่ง ให้เขาคอยโซเฟีย ให้จบแล้วโซเฟียมาหาที่ฮ่องกง เขาก็เอาพาสปอร์ตโซเฟียไปเก็บ เขาไม่ให้โซเฟียกลับไป เขารักโซเฟียรักมากๆเลย เขารู้ว่าโซเฟียอยู่ไต้หวัน มีคนเยอะแยะมาจีบ เขาเลยไม่ให้โซเฟียกลับไปอีกแล้ว ตั้งใจให้โซเฟียสร้างชีวิตที่ฮ่องกง เราไปถึงฮ่องกงก็รู้ว่าสามีรวยมาก เพราะตอนอยู่ที่ไต้หวัน เขาบินไปบินมาไม่รู้ว่าเขารวย แต่เมื่อมาอยู่ฮ่องกง แม่เขามาดูโซเฟีย เพราะว่าสามีเป็นลูกชายคนโต อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไร มาดูแล้วก็เล่าประวัติให้ฟัง แม่ก็ฟังแล้วไม่ชอบ เขาก็เอาลูกสะใภ้ที่รวยๆ ทำให้โซเฟียเลิกกับสามี เขารักเราขนาดนั้น เขาทำลายจิตใจเลิกกับเรา จนเราคิดอยากจะลาโลก เพราะว่าหลังจาก สิบแปด ปีก่อน ทีแรกไม่รู้นะ เพราะเป็นคนซื่อๆ พี่มาเฟียเกิดมาไม่มีพ่อแม่ไม่มีพี่น้อง พอมีลูกโซเฟียจะรักมาก ความรักทั้งหมดของตัวเองให้ลูกให้สามี เราไม่คิดว่าทำไมสามีอยู่ดีๆ ทิ้งเราเราก็เสียใจมาก ที่จริงเราไม่รู้เลย ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ที่ออฟฟิศ เขาเป็นพนักงานโซเฟีย แยกทางกันประมาณ สิบแปด ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้หย่า จากนั้นมาเราก็อยู่คนเดียว จับถึงคอนโด สามีซื้อคอนโดให้ผู้หญิงอยู่ เราจับได้เราก็เสียใจ มานั่งร้องไห้ว่า ทำไมสามีหลอกเราอย่างนี้ สุดท้ายเป็นเรื่องจริง เราก็เอาตำรวจไปจับ ถ้าไม่มีตำรวจไปด้วย เขาก็ไม่เปิดประตู เขาต้องดูแลเรา ส่งตังมาให้เราใช้ สิบแปด ปีที่ผ่านมาเราก็เหงานะ เราเรียบร้อยไม่เคยมีผู้ชายเลย ปัจจุบันได้อาศัยอยู่บ้านหรูหลังโต เนื้อที่กว่า สาม ไร่ ถนนสาธุประดิษฐ์ โดยล่าสุดนั้น ทุกวันนี้ โซเฟียได้ออกจากงานวงการบันเทิง และการออกงานสังคม โดยใช้เวลาส่วนหนึ่งในการเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนให้กับคนทั่วไป